รับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับผม
เฮ้ย
ก็ตอนนี้ทีมงานมากันครบแล้วเนาะ
สวัสดีครับเบลบังโร
นี่
รอจังหวะแบบ
หันไปทางไหนดี
โอ้โห
นี้มาสองวันแล้วทุกท่าน
สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะฮะ
เอฟเอฟเฟกได้มากเลย
ฮะ
อุ้ยเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้เลย
สวย
ไปจับอีปูมาจีเลย
อ
สวัสดีคืรับสวัสดีครับ
ม นี่
มา
เข้าจีเลย
ทุกท่าน
ซึ่งเช้านี้ก็จะมี
ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ
ว่า
ข่าวดี
อ๋อตลับเมตรใหม่
ครับผมตลาดใช่
ฟันขึ้นเหรอฟันเหรอ
ฮะ
ฟันฟันขึ้นเหรอ
พี่เอกมีอะไรจะแจ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มามาผีเบา
ให้ทราบนะครับ
ผมขออนุญาตติดไมค์ไว้ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตติดต่อ
มา มาเป็นเพื่อนสักคนได้ไหม
อ๋อได้ครับผม แต่ว่า
เป็นน้องได้ไหม
โอ้คุณจะหนีผม
เป็นเพื่อนมันจะนี่เกินหูทีมเขียว
เฮ้ยเสื้อเหมือน เอ้ย ไม่ได้นัดกันมา
ยืนนั่นแหละ
หนัก
ฮะ
ยืนนั่นแหละ
หนักเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนนั่นแหละ
กระเป๋าเลยตอนเนี้ย
ดูเช็คกล้องกัน
สวัสดีครับ
มันได้หรือเปล่า
โอเคอะเห็นทุกทุกคนแล้ว
ครับ
อ่าเห็นเห็นเห็น
คุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
อ่ะเดี๋ยวผมยืนเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้
สามชาก็มา
ตอนนี้ทีมงานบอกว่ามีข่าว
โอ้โหสามเจ้ามาแล้ว
อ่ะพี่บ่าวก็มาแล้วนะฮะทุกท่านอ่ะ
ข่าวอะไรก็
ยังไงเนี่ย
ไปชมกันนะครับ FC นะ ข่าวดีหรือข่าวดีมากหรือดีน้อยก็ไป
เตี้ยบอก
จะเกินนะ
ชมกัน
จะเกินนะ
อะอะไรตุ้งติ้งอยู่นั่น
นี่ครับผมที่บ้านใหม่นะครับผมไฟสามวันไฟ
ไม่รู้เขายัดให้ก็เอา
ไม่เขาติดไม่
ก็ให้ดับนะ
ครับผมอ้าว
หมด
อะไรติดนมอ่ะ
ครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะทุกท่านก็นะครับ
อ้าว สวัสดีครับ อืม
รอการพร้อมหน้าพร้อมตากัน
คนคนกลาง
จังหวะแบบนี้ก็มา 2 วันแล้วนะครับ ก็เนื่องจากนะครับข่าวนี้นะครับผมได้รับนะครับข่าวดี
ฮะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
เมื่อ 2 วันเมื่อเมื่อวันวันเมื่อวานเนาะวันก่อนกับเมื่อวานสองข่าว
อ่า
แต่ว่าขออนุญาตแจ้งข่าวแรกก่อนนะฮะทุกท่านว่านะครับมีนะครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะฮะทุกท่านนะครับ มา
ผมขอหนึ่งรูปครับ
ครับผม
เออถ่ายถ่ายเยอะๆเลย
เอาเครื่องนี้เหรอเยอะๆ
เฮ้ย ไม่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 พอแล้วเครื่องนั้น โอ้ไอ้ชายา
เหรอ
โอเค
สามลูก
อ่า นะท่านอ่าเมตตานะครับให้กี้ซียูเนี่ยนะครับ สมทบทุนในทำในการทำร้านนะครับ เป็นเงิน
โอ้
อืม
5,000 บาทนะครับนะ
ว้าวสาธุ
ขอบคุณครับเนาะ
ดีใจด้วยค่ะ
นะแต่ท่านบอกว่านะจะไม่ประสงค์ออกนาม
อ่า
อืม
ครับผม
เป็นท่านเอ่อที่เคยให้รอบที่แล้ว
ที่
ที่ 5,000 เทพื้น
เทพื้นหรือเปล่า ใช่
อ
ท่านเดียวกัน
ครับ
ืม
ที่เป็นเจ้าภาพเทพื้นแล้วท่านบอกว่าอ่างานก็จะได้ต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ทีมงานเราก็ยังคงว่างกันอยู่
ครับผม
งานก็จะนะประมาณนี้ก็ขอให้นะครับ
อืม คร
ผู้ใหัญ่ใจดีที่ท่านเมตตาเนาะนะครับ
บ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศไทยก็ให้คุ้มครอง
ประเทศไทยเลยเหรอ
นะครับ คุณแม่แล้วก็ครอบครัวของคุณแม่เนาะสาธุครับผมครับผม
อืม
สาธุ
ครับผมอ่ะ
นะครับผมขอบคุณ
ข่าวแรกจบไป
ข่าวแรก
อ่ะมีอีกเหรอ
เอามีเหรอ
หรือว่า
เอาอีกเลยเนาะ
เอายาวเลย
เอาเลย
นะครับผม
ยาวเลยเอายาวเลย
นะ
ต่อเนื่อง
อ่าเอาเลย
ข่าวที่สองนะครับ ข่าวที่สองก็จะมีนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อ่า
ครับผม
สองท่านอีกสองท่าน
อ่า
ท่านก็เล็งเห็นว่าอีกกี้ซียูเนี่ยนะครับ
อืม
อ่า
ยังขาดหน้าต่าง
อ่า
นะครับท่านก็เลยนะครับ
อืม
ประสงค์จะให้มีหน้าต่างแล้วก็ไปเลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหน
โอ
เนาะทุกท่าน
้
ก็ท่านสองท่านนี้ก็จะเป็น
ว้าว
ตอนที่หนึ่ง
ท่านที่หนึ่งก็เป็นท่านเดิมนะฮะที่ส่งของให้เราบ่อยๆ
ครับ
ก็คือคุณแม่วารุณี
อืม
โอ้
โอ้
ขอบคุณคร
อืมสา
ขอบคุณมากครับ
ับ
ธุ
ผม
เนาะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็เพื่อนของคุณแม่นะครับ
ครับ อืม
เพื่อนด้วย
ท่านเคยซื้อหม้อหุงข้าวให้กับยายนางด้วย
โอ
ว้า
โอ้
้
ว
ท่านชื่อว่าคุณแม่สิริพร
จำได้
อื
นะฮะก็
อ่า
ม
ขอบพระคุณคุณแม่ครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
มากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
นะข่าวดีที่สองนี่ก็คือ คุณแม่วารุณีกับคุณแม่สิริพรนะครับ
อืม
ท่านก็สมทบทุนเรื่องการอ่าทำหน้าต่างมาอีก 5,000 บาทนะครับผมก็
โอ้
โอ้ส
นะครับ
ขอ
า
ผม
สาธุ
บพระคุณครับเนาะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบพระคุณจริง ๆ นะครับผม
ครับ
มากมายนะครับ
ครับผม ก็เช่น เช่นเคยเนาะก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองนะครับ
ครับ
ครับ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องอ่าชาติบ้านเมืองเรานี่ก็ขอให้ปกป้องครอบครัวของคุณแม่
ครับผม
สุดยอดจริง
แล้วก็ นะครับคุณแม่ทั้งสองด้วยเนาะสาธุครับผม
สา
สาธุครับ
ครับเอา
สาธุครับ
นะก็เป็นข่าวดีนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่มีโอกาสที่จะมาแจ้งก็ขออภัยคุณแม่ทั้งสามท่านด้วยที่
อ่า
ครับ
แจ้งข่าวล่าช้าเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราก็ได้ทำงงทำงานกันแล้วก็เมื่อวานกัน
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่ด้วยเนาะ
พลวันกันอยู่เลยครับผม
ได้
ก็ประมาณนี้คือข่าวของผมนะครับผม
เพิ่งสี่นาที
ครับผม
สามข่าวรวดเลยเหรอ
สี่นาทีเอง
สองสองสอง
สองข่าวแล้ว
สอง
ฮะสามไม่ใช่เหรอ
ยัง
สองข่าวสามท่าน
มี
ไอ้ตั้งไอ้ตั้งเลยขาดที่สาม
ฮะ
อะไร
สสามไม่ใช่เหรอ
แล้วก็อีกไม่นานอีกไม่นานครับผมฝีมือของ
สอง
สองเหรอ
เราก็จะ
สอง
ใช่ก็คือข่าวที่หนึ่งก็จะ
ฟังยังไงเป็นสอง
เสร็จสมบูรณ์ครับบ้านหลังนี้นะครับผม
เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านแรกท่านที่
ห้าพัน
ใช่
เคยอ่ามอบพื้นนะครับ
นี่ครับด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของ
อ่า
ให้กับ
อ่า
FC ทุกท่านนะครับผม
ร้านพี่เอก ท่าน
อืม
ขอบคุณอย่างมากมายนะครับ
ก็เพิ่มมาอีกห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
อ่า
ส่วนข่าวดีเด้งที่สองก็จะเป็นคุณแม่วารุณีกับเพื่อนของคุณแม่วารุณี
อ่า ครับผม
ครับผม
นั่นไหน
จัดหน้าต่างให้
ก็คือ ครับผม
อ๋อสองคนนี่คือสอง
ใช่
เป็นเป็นเป็น
ท่านเนี้ย
อ่ะ
เป็นเพื่อนกัน
มาด้วยกัน
อ๋อให้ให้ให้เราให้เรา
คุณแม่วารุณี
เหมือน
ต่าง
กับคุณแม่สิริพร
เหมือนเหมือนกลุ่มเดียวกัน อ่ะอ่า
อ่าท่าน
อ๋อ
อ่า
ท่านอ่าพร้อมกันนะนะมาพร้อมกันก็
แล้ว
ครับผม
เลยเป็นสองข่าว
แล้วพี่เอกกี้มี plan จะไปดูวันไหนตอนไหนอะไรแบบมีแบบในใจ
อืมแจ้ง FC ไปสักหน่อย
แต่หน้าต่างหน้าต่าง
หรือยังคะ อะไรประมาณเนี้ย
ก็เป็นไปได้จะไปวันนี้เลย
แล้วมีแบบ
อืม
อืม
แบบในใจที่ที่ชอบชอบไว้ไหม แบบไหนอ่ะ
มีอยู่
อืม
แต่ว่ากลัวเปลี่ยนใจไปเห็นของสวยแล้ว
อ่าอาจจะเจอสวยกว่า
ก็เลยยังไม่บอกว่าเอ๊ะเราจะเอาแบบนี้
ใช่ไหม
ครับผม
อืม
เออ
โอเคนะครับผม
นั่นแหละก็ประมาณนั้น
แล้ว เอ่อประตูอ่ะ ประตูเอามาด้วยเลยยังไงนี่
ประตูเดี๋ยวเราทำเป็นสังกะสีเอาใส่
อ่าโอเค
อ่า
ลงใส่เหล็กเอามันของ
โอเค
อ๋อ
ง่าย ๆเอา
เหมือนที่เราเคยทำ
ครับผม
อ่า
อ่ะสังกะสีสวยๆอะนะ
โอเค
อ่าเอาเป็นสี
มีอยู่
แบบบ้านน้องๆอ่ะนะ
โน่นนี่นะ อ่า เอาสีโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนั่นแหละ
เขียวเข้ากับทุ่งนาเลย
ส่วนหน้าต่างเอามากี่บาน
ใช่
เบื้องต้นคาดว่าจะสอง
ครับผม
อืม
สองบานตรงนี้นะใช่ไหมตรงนี้
คาดว่าจะสองบาน ใช่ตรงนี้กับตรงนี้
อ๋อสองสองสองด้านตรงนี้บอก
อ่า เพราะว่ามันจะได้โล่งเผื่อเรานั่งอะไรตรงนี้ แต่ว่า
ตรงนี้แล้วก็ตรงโน้น
ทางด้านโน้นเราจะให้ทึบเพราะว่าข้างหลังเราจะได้วางของวางอะไร
ตรงนี้บอก
อือฮึ
อ๋อตรงนี้ก็ตรงนี้
อ่าเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้น
สองด้านอ่า
ก็ประมาณ
มีห้องมีอะไรไหมคะเนี่ย
คือมี FC ถามว่าทำไมไม่กั้นห้องเนาะคือจุดประสงค์ของท่านแรกที่ให้ทำบ้านให้จะได้โล่งๆนะ
อืม
ได้ได้ราคาโล่งๆเนาะก็เลยแบบ
อืม
ไม่ต้องให้มีห้องนะครับผมเนาะ
อืม
พูดถึงนะ อันนี้แนะนำ
คือคือว่าร้านร้านโล่งๆอ่ะ
อ่าอ่าลอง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 ดู
สมสมมุติว่าถ้าจะกั้นห้องผมแนะนำไอ้คล้าย
อืม
ๆ เหมือนเป็น
อืม
เป็นผ้าม่านอ่ะ ที่มันมันรูดอ่ะ
แบบรูดได้เหมือน
อืม
อ่าแบบรูดอ่ะ
อ่าเตียงที่ผู้ป่วยอะไรเงี้ยเหรอ
ผมไม่ไม่
ก็
ในโรงพยาบาล
ไม่เหมือนหรอกไม่
คือ
ไม่ใช่
เหมือน
FC ท่านแรกก็ว่าจะได้ร้านโล่งๆอ่ะ
พูดถึงว่ามันรูดได้
อ่าอ่า
โล่งๆก็จัดให้แกก่อนคือแก
ครับ
อืม
เป็นคุณคนคนแรกใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า
เอาร้านแบบโล่งๆแล้วก็โล่งๆจัดให้โล่งไปเลยนะครับผม
อืมอืม
FC นะ
ถ้าพูดถึงนอนอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าจะนอนอ่ะ
ได้
ได้
นะ
ก็เออ
ได้เราก็นอนตามของ
ปิดปิดร้านปุ๊บก็นอนได้
ใช่
อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เลยก็จะไม่มีใครมาส่องเลย
พอถ้ากั้นห้องปั๊บใช่ไหมก็ของร้านค้านิดเดียวมันก็ไม่ใช่แล้วนะมัน
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง
ใช่
ก็ไม่ไม่เหมาะนะครับผม
อาจจะ ใช้เป็นผ้าม่านหรือเป็นอะไรกั้นเวลานอนเวลาอะไร
ร้าน ใช่
อืมได้อยู่ได้อยู่
ก็อาจจะสะดวก
อย่าอย่าอย่าระวังระวัง
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
อ้อมอ้อมอ้อม
ผมเน้น ร้านโล่งร้านกว้างไงนะครับผม
อ่าเน้นร้านค้าก่อนเออ
ร้านใหญ่
ครับผม
ตามนั้น
พออนาคตเผื่อขยับขยายไปตรงนี้ก็อาจจะดัดแปลงเป็นห้องเป็นอะไรได้อยู่
ตามวัตถุประสงค์ของ FC เนาะที่ท่าน อ่าร่วมสร้าง
อ่าอ่าใช่ใช่
ในอนาคต
นะครับ
ใช่ใช่
นะครับ
ประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ขออีกหนึ่งนาที
ครับผม
จะพูดนะพูดพูด
อืม
พูดต่อ
ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่นานเนาะบ้านน่าจะสมบูรณ์เนาะดูแล้วก็อุปกรณ์สมบูรณ์นะครับผม
แล้ว แล้วพี่เอก พี่เอกจะเอารถอะไรไปคะ
เออ
รถอะไรไปเตรียมรถอะไรไป
อ๋อได้ได้ได้
เออ
รถพี่กัปตัน
ใช่
มอไซค์ใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่รถกระบะเอาใส่เวฟมาแล้วก็พ่วงล้อข้างหลังไป
ซาเล้งผมก็ได้อยู่
นะครับผม
ถึงเมืองเลย
อ้าว
ก็แผนงานวันนี้อาจจะได้เข้าเมืองเนาะ
เออ ครับผม
ครับผม
อื
อาจจะได้เข้าไปเลย
ม
อืม
ครับผม
แล้วก็อาจจะแบ่งทีม เพราะว่าเห็นว่าพี่บ่าวนะแกไม่อยากไป
อืม เดี๋ยวผมรอเนี่ยนะครับ
แกอยากรอทำ
แกไม่ชอบเดินทาง
ต่อฉากรอ
อืมทำตรงนี้ไปรองานก็ก็ก็ดี
อืม อืม
นะครับเพราะว่างานมันก็จะได้ทำ
อือฮึ
ใช่
ไปด้วยเราก็ไปซื้อของด้วยอะไรแบบนี้
ใช่
ทีนี้ใครจะไปที่ไหนยังไง เดี๋ยวเราก็
ไปดูในคลิปถัดไป
สรุปอีกทีหนึ่งครับผม
อือฮึดูในคลิปต่อไป
อืม
อ่าเบื้องต้นก็แจ้งข่าวดี
ยังไม่
โอเค
ก่อน
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอ
นะครับทั้ง
โอเค
จบเพียงเท่านี้คุณ
ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณเนาะ
ครับผมขอบพระคุณมาก
FC ทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ๆครับผมสวัสดีครับนะ
ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
คลิปหน้านะคะ
งานนี้ผมส่งอยู่คนเดียว
รวมถึงครอบครัวของท่านด้วยนะฮะสาธุสาธุ
เออไม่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 เรา
หึ
เออไม่เราตามตามเอาไม่
ตัวไหนของผม ทำไมไม้ตัวนี้